ຖືກຕີອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຖິ້ມໝາກຫຸ່ງແມ່ນີ້ ຕີມືນີ້ ເບິ່ງນີ້ ຍຸບໝາກຫຸ່ງຖິ້ມນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ນີ້ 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 ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງນີ້ คนดื้อนี่
ผมมีแพ้
เอื้อยเพิ่นละอาบน้ำให้ ยำตื่มอีกพอมัน
ใครเนี่ยข่อยยำไว้
ตู้ยังบ่ได้ปิดซ้ำ บ่พอ น้อยโพด ปิ้งอันนี้พี่น้องเอ้ย ปิ้งหู ปิ้งหูหมู ปิ้งหูหมูแล้วก็หูดังมัน เห็นบ่ เห็นบ่หูดังหมู ปิ้งหู ตำส้มตำเนาะพี่น้อง ยุบถิ่มเบิดของแม่นั่นน่ะก็เห็ดตาเมฆ เอ้ หมานี่ เอ้ หมานี่ หมานี่ เพิ่นบ่กินน่ะได้นมน่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยละซื้อนมมาอีก ของว่าเอฟซีก็ท้วงหลายคนว่าน้องเมฆยังบ่ทันอยากให้งดนมว่าซั่น ข้อยก็เลยซื้อมาแพ็คสองแพ็ค มาให้แต่เว็นพุ้น อมเล่นซื่อๆ แต่ว่าบ่กิน สงสัยลืมแล้วบ่จัก นม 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 อ่ะ นม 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 สงสัยลาวติดข้าวแล้วพี่น้อง สงสัยลาวติดข้าวแล้ว ลาวเบื่อนมแล้วลาวบ่กินนี่ คาบไว้ซื่อๆ แต่เว็นพุ้น คาบแต่เว็นพุ้น ไปแล้ว ส้มตำ
ส้มตำ
เจ้าท้วงข่อยว่าครกใหญ่บ่ได้ใส่ ข่อยเลยใส่มันซะ
เออ เฮ้ย เจ้าอย่าเอาตัวนี้มาคน จองเขาก็มีอยู่ จองนะ เออ คนดูบัดมันก็คือแหละบัดนี้ จะเอาหยังให้มันหน่อยมัน โอ้ เออ
นั่นหรือเปล่า
เออ ของมีคือแล้วบัด ของมีครบเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ กราบทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งขี้ถี่ได้แนวนี้นะ
แล้วตำให้คิดฮอดอีกแล้วนี่
ฮะ ออโต้มา ออโต้มาอยู่นำพี่น้อง ออโต้มาอยู่นำ ซอยก่อนบัดนี้
ซอยหมูต่อเด้อพี่น้องเด้อ หูหมูเด้อพี่น้องเด้อ เอาปิ้งใหม่เลย
เบิ่งมันนอนกดอยู่ เจ้ายังว่ามันหนาว มันร้อนอยู่
มันร้อน มันร้อน
จะเบิ่งลูกเจ้านอนกดอยู่
อันนี้
หนาวใด
หนาวอยู่
โอ้ย หนาวเพียงเดียว มันคดแล้วนะ
คดแนวนั้นหยัง มันบ่เคยนอนคด มันหนาวนะ แม่น
เฮ้ย
หอมเลยเฮ้ย
มีดข่อยบ่อยากเข้าเลยเด้อ
เอออันนี้พอฟันเอาไปพ้นในหักยาเพิ่น
มีดอันโตอันน้อยข่อยนะบ่อยากเข้าเลยพ้นให้ข่อยเด้อ เข้าใจแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าโดย
คืออันน่ะบ่คือซอยเงี้ยแถมเป็นอะไรเงี้ย
มามาข่อยเปลี่ยนมาข่อยเฮ็ดมา
อ่ะอ่ะเห็ดจุ
มาเป็นมือกล้องมา
โอ้ย
มายากนะมันหอมเนาะเฮ้ยเนาะหยิบก่อน มันบ่มีจังหวะ
เอออย่าเห็ดเหียเด้อ เหนียวอ่ะ
เฮ้ย แห้งบ่ถึงเนาะแม่นเลยเนาะพี่น้องเพิ่นอยากกินผู้เดียวได้
กินผู้เดียวได้
แต่พอถามบอกพวกก็หิวกันหมดเนาะ
บ่ถาม อ่ะกินเบื้องซ้าย
เมืองซ้ายกับต้นนี้มักยุบอันเด้อ เป็นไรบ่ อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะเขาแรง ลูกก็รับแล้ว เด้ออ้นเด้อ อ้นมานั่งเล่นน้ำพี่น้อง
โอ๊ยสั่งเลย
อ่ะใครสิหมายหมูอ่ะ
มันย่างเด้อพี่น้อง
คำแรกแหกมาน จำตะหมูหูเขียวจนยังบิดโอ้ ตายแล้ว หมูควันอีก
มันเป็นไปได้
ซะหน่อยก็โทรหาเพิ่นเพิ่นอยู่เรือนสมวยเพิ่นเลย กับผัวยังบ่ได้มาสมวยเราบ่ให้มา กำลัง เรียก อาจารย์เบียร์นี่สามงวดติดแล้วเด้อเลขเรานี่ ตอนนี้เขาเอาเลขอายุเรา38 ปี ล่างมันออก38เด้อ
อันนั้น เลขเวียดนะออกเนี่ยอ้นมันก็เดิมเลย
ออกเลขอันนั้นนกย่าง
เรา6 โมงแล้ว
857ตอน6 โมงบ่
6 โมงครึ่ง
ออกเลขมา ออกเลขหน้า
ต้องบ่ถึก
ออกเลขมากกับเลขหน้า
บ่ถึก นางคือเล็กเลย
มึงของล่างถ้วยบ่คือบ่เห็นว่ะ บ่เห็นล่างถ้วยแต่ว่าคือล่างถ้วย ปาโธ่
มันหยังปลาทู
เฮามานี่ก็ได้ 30 นาทีแล้วนะ เจ้าลูกไปโลด ว่าข้อยสิเฮ็ดเวียก ข้อยสิเมี้ยน มื้ออื่นเช้าไปหาเฮ็ดแนวอื่น เพิ่นว่า เออ ถ้วยบ่วงข้อยก็สิล้าง ให้เจ้าลูกไปโลดไปเล่น บัดนี้ยังบ่เห็นออกมาจักเทื่อ เฮือนครัวนี่ เพิ่นสิโทรนำ
โตเอ้ย ตำบักหุ่งโต
มาพี้ก็ได้ นี่ให้เจ้าเนี่ยครับ
เอาชวนมาพี้ เพิ่นว่าจะเฮ็ดเวียกว่ะ ไปโลดเจ้ากับลูกค่ะ บ่เฮ็ดเวียก น้องแอ้นะ
แซ่บจนบ่ปากบ่ติงเลย
บ่ได้ บ่ปากได้ มันยังอันนี้อาหารลดน้ำหนักไป
เออ แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ แซ่บไปเบิด
เออ กินนมมาเต้าหนึ่งก็ยังมานอนอันนี้ก็ได้
มันไปนอนเว็นบักเมฆค่ะ
อันนี้นอนนะ
ก็เลยนอนแต่เว็น
นอนแท้นอนว่า นอนกับพ่อมัน เอาไปหาอันหน่อไม้มา ตอนเฮาไปนะมันหลับกับ
จ๊ะเอ๋
เหิงเติบนะ
จ๊ะเอ๋
ไปหาไอ้สันหน้าตะพงบ่
เออ บ่เห็นเลยนะ
มันก็หยาบว่ะเฮ้ย อย่าบ่ซื้อกินละหยาบนั่นนี่ หรือเป็นนำซื้อไว้เฮิงละบ่เนื้อหยาบ
หมูเฒ่าติ
หยาบขนาด อ๋อ ไปตีอ้นก็บ่ได้ดอก เคี่ยวก็บ่ได้สิบ่
มันบอกว่าโทรมา